คนแน่นมาก ตรงนี้เดินแทบไม่ได้
ด้านนี้ได้นะจ๊ะพี่ออนเดินมินค่ะพี่ออน เป็นที่มินหน้าร้านเลยค่ะ
ร้านปลาหมึกนะ โอ้โห แบบ เยอะมากนะ
ทานสองเนื้อโชว์ เดี๋ยวรอเรียกชื่อฝั่งนู้นนะจ๊ะพี่ ตังเมตังเมสั่งได้เลยจ้าโอเค
สบายดี สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ท่องก็อยู่ที่ถนนเยาวราช สำหรับคลิปนี้บ่าวทองจะพาทุกคนมา เดินถนนเยาวราชนะว่าจะเป็นจังไรตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมง หลังจากที่ เป็นกระแส ที่ห่อนแห้งนะ หลังจากที่อ๋อ ลิซ่ามา ถ่าย เอ็ม วี อยู่ที่เยาวราชนะก็เฮ็ดให้ เยาวราชลุกเป็นไฟเลยก็ว่าไรนะ ไปเดี๋ยววันนี้บ่าวทองจะพาทุกคนเดินชมกันเลยว่าจะเป็นแนวไรนะ ไปเดี๋ยวบ่าวทองจะพาทุกคนเดินชมกันเลย ตอนนี้คนก็เริ่มไล่นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมง ที่บ่าวทองถ่ายนะ และเพิ่นก็จะมี รั้วกั้นนะ วันนี้เพิ่นจะมีรั้วกั้น คนก็เริ่มหลายแหละตั้งแต่ ห้าโมง รถตุกๆเสียงดังมากเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่า ต่างชาตินะ ไปเดี๋ยวเราเดินต่อกันเลย ทั้งสองอ่า อ่าทั้งทั้งสอง ทางทางเพิ่นก็จะมีอ่าแนวกั้นให้คนเดินนะ แต่ว่าถนนเพิ่นบ่ได้ปิดนะ ตอนนี้เขาก็กำลังเปิดร้านนะ แต่ว่าคนก็มาหลายแล้ว โอ้ ต่างชาติเยอะมาก ทั้งสองฝั่งก็จะมีอ่า ร้านค้าแบบ ขายอาหารแบบ ตลอดแนวเลยนะ ต่างชาติเยอะมาก
เปิดแล้วไง เธอเปิดไม่รู้เรื่อง นะนะเฮ้ยนี่ครับ
At the, at the, at the place?
Sorry.
คนก็ถือว่าเริ่มเยอะนะ คนเยอะตั้งแต่ห้าโมงนะ โอ้ถนนเยาวราชดูแคบไปเลยโอ้โหตรงนี้คนแน่นมากตรงนี้เดินแทบไม่ได้
ด้านนี้ได้นะจ๊ะพี่ออนเดินมินค่ะพี่ออนเป็นที่มินหน้าร้านเลยค่ะ ขออนุญาตน้องแก้วน้องแก้วใส่หน้านี้ได้เลยนะคะพี่จะไปส่งด้วยได้เลยนะ
โอ้ตรงนี้หมดย่าง
มาได้นะคะ เดี๋ยวรอรอบ
ต่างชาติมาเยอะมากเลย ต่างชาติอดใจไม่ไหวนะ ต้องถ่ายรูป โอ้โห ตรงนี้แบบ ทุเรียนเยอะมาก ตรงนี้เป็นตลาดผลไม้
น้องเขาอยู่หา
คนแน่นมาก หอมทุเรียน คนก็จะหลายตั้งแต่บ่อนนี่นะบ่อนนี่ก็ ต่อไปคนก็จะบ่ค่อยหลายนะ ไปเดียวบ่าวทองก็จะ เดินกลับไปบ่อน เก่านะ บ่าวทองจะ ไปรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที
Ich habe sowieso auch einen nicen Buddy, weil
มีแต่ต่างชาติเต็มไปหมดเลย
Aber der schmeckt so gut. Ne?
ก็ถือว่าคนหลายอยู่นะเพราะว่าบ่าวทอง ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้วล่ะ โอ้ตรงนี้ ร้านปลาหมึกนะ โอ้โห แบบ เยอะมากนะ
เดี๋ยวรอเรียกชื่อฝั่งนู้นนะจ๊ะ สั่งได้เลยจ้าโอเค
ถนนเยาวราชแทบแตก
ไม่เอาค่ะเห็นเขาบอก
哇，你不能回事，你不能在晚上照了不拍，不能晚上看啊。
ก็จะประมาณนี้นะทุกคน รถเยอะมากนะ วันนี้บ่าวทองก็มาอัปเดตบรรยากาศให้ทุกคนได้เบิ่งได้รับชมนะ อยู่ที่ถนนเยาวราช สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าใครมักคลิปก็ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปต่อไป